สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมบ้านตัวอย่างนะครับ บ้านสไตล์นอร์ดิก สอง ชั้น ใจกลางนิคม สามศูนย์สี่ นะครับ ย่านโป่งไผ่นะครับ เดินทางสะดวกนะครับ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย อันนี้จะเป็นบ้านตัวอย่างนะครับ ที่ตกแต่งมาให้ดูเป็นตัวอย่างพร้อมเลย ตัวบ้านจะสูงจากพื้น สาม ขั้นแบบนี้เลยนะครับ พอเข้ามาในห้องรับแขกเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าเพดานจะค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ตามสไตล์บ้านนอร์ดิกเลยนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็ชั้นล่างนะครับจะมีห้องนอนทั้งหมด สอง ห้องด้วยกันนะครับ ห้องนี้จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่ามีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะครับ สวยหรูมากนะต่อมานะครับก็จะเป็นห้องน้ำรวมด้านนี้นะครับ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนนะครับ มีกระจกกั้นสวยหรูเหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราจะตกแต่งเป็นโซนครัวนะครับ สามารถตกแต่งสวยหรูได้ตามนี้เลย ขึ้นมาชั้นสองนะครับ โซนตรงนี้ผมชอบมากๆนะครับ จะตกแต่งเป็นห้องทำงานหรือห้องนั่งเล่นก็ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีวิวให้ชมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ ชั้นสองนะครับ จะมีห้องนอน master bedroom ที่มีห้องน้ำในตัวแบบนี้เลย
ห้องนอนใหญ่สามารถใส่เตียงขนาดใหญ่ได้สบายเลยครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากจะชมโครงการนะครับ สามารถติดต่อโอ้โหตรงนี้สวยมากนะครับเพดานอ่าสำหรับใครที่อยากชมโครงการนะครับ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นเพียบเลยนะครับ อยากได้บ้านอย่าลืมนึกถึงคิงบูรพานะครับ แล้วเจอกันครับ